นี้นะครับเราก็จะเห็นหน้าจอของเราขึ้นมานะครับก่อนอื่นเลย ทำไม ผมถึงสนใจมะเร็งครับเราต้องมา เข้าใจประเด็นนี้ก่อนทำไมผมถึงให้ความสำคัญและให้น้ำหนักกับมะเร็งมากในตอนนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่า WHO หรือองค์เขาเรียกว่าองค์กรอนามัยโลกนะครับเขาคาดการณ์นะครับอีก 25 ปีข้างหน้าผู้ป่วยมะเร็งนะครับทั่วโลกจะพุ่งขึ้นกว่า 75% สูงไหมครับ จริงๆนะฮะต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงหลังโควิดเป็นต้นมา สถิติการเกิดมะเร็งพุ่งสูงขึ้น กว่าช่วงก่อนโควิด นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยอะไรก็ตาม นะครับแต่วันนี้สถิติมันบอกกับเราแล้วว่าหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยการเกิดมะเร็งเนี่ยมันสูงขึ้นดังนั้นนะครับเราจะต้องทำความเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับคำว่ามะเร็งอย่างมากๆครับและผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับมะเร็งมันคือสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยไปแล้วครับดังนั้นเนี่ย ประมาณเขาเรียกว่าทุกๆหนึ่งครอบครัวเราอาจจะเห็นญาติพี่น้องของเราเนี่ยเขาเป็นมะเร็งและเขาอาจจะเสียชีวิตจากมะเร็ง นะครับทีนี้สถิติของ worldwide ทั้งโลกตอนนี้ นะครับ WHO เขาคาดการณ์ครับทำไมเขาถึงคาดการณ์ได้ครับเพราะเขาเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติ ของการเกิดมะเร็งจากคนทั้งโลก นะฮะเพราะฉะนั้นพอเขามีข้อมูลอย่างน้อยสัก10ปี20ปีเขาก็สามารถคาดการณ์ อนาคตได้ว่าอีก5ปี10ปี20ปีต่อจากนี้ แนวโน้มของการเกิดมะเร็งเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงซึ่งเขาคาดการณ์ได้และค่อนข้างแม่นยำสูงมากนะครับนะซึ่งใน WHO เขาก็บอกเลยนะครับว่าสำนักงานวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่านะครับ IARC นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้ของ WHO เขาคาดการณ์ว่านะฮะ จะมีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่มากกว่า35ล้านคนในปี 2005 เขาเรียกว่าในปี 2050 ครับ นะฮะและหรือในปี 2593 ครับอีก 25 ปีข้างหน้า นะจะมีอัตราการเกิดมะเร็งเพิ่มสูงขึ้น 77% เมื่อเทียบกับปี 2022 2 ปีที่ผ่านมานี่เองครับ นะฮะ และคาดการณ์นะครับว่าจะมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากมะเร็งครับ เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าครับ สูงมากนับตั้งแต่ปี 2012 นะฮะ มากกว่า 18 ล้านคนในปี 2050 ครับถือว่าสูงมากๆนะฮะนะครับและที่สำคัญครับ เราดูสถานการณ์ชนิดของการเกิดมะเร็งในแต่ละปีครับนะฮะ อย่างข้อมูลสถิติครับในปี 2024 ครับ ปี 2024 นะฮะ ผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่นะอันนี้คือเอาเฉพาะรายใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในปี 2024 ครับอันดับหนึ่งคือมะเร็งต่อมลูกหมากสำหรับฝั่งผู้ชายนะครับมะเร็งต่อมลูกหมากอันดับ2คือปอด อันดับ3คือมะเร็งลำไส้และทวารหนักแต่โชคดีครับ มะเร็งอันดับหนึ่งของผู้ชายเนี่ยมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมะเร็งที่ เขาเรียกว่าเป็นมะเร็งที่เบาที่สุดแล้ว นะครับไม่ได้ทำให้ เสียชีวิตได้ นะครับแต่ก็ไม่ประมาทครับแต่ก็ไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูอันดับ2เนี่ยคือมะเร็งปอดก็ยังสูงอยู่นะครับส่วนของผู้หญิงนะครับอันดับ1นะฮะเต้านมครับซึ่งเต้านมเนี่ย สถิติการเกิดเนี่ยก็ติดอันดับ1มาเป็นไม่ต่ำกว่า10ปีแล้วนะครับอันดับ2ครับผู้หญิงนะครับก็คือมะเร็งปอดอันดับ3มะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ นะครับอันนี้คือสถิติ อันดับของมะเร็งที่เกิดขึ้นในรายใหม่ นะครับแล้วก็ สถิติการเสียชีวิต ของ คนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับอันดับหนึ่งที่เขาเสียชีวิตนะครับ มาจากมะเร็งชนิดอวัยวะอะไรนะครับถ้าเป็นฝั่งผู้ชายนะครับอันดับหนึ่งคือมะเร็งปอดครับอันดับ2มะเร็งต่อมลูกหมากอันดับ3ครับมะเร็งลำไส้ครับนะสำหรับฝั่งผู้หญิงนะครับอันดับ1นะฮะปอดครับมะเร็งปอดอันดับ2คือมะเร็งเต้านมอันดับ3มะเร็งตับอ่อนครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย มะเร็งที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตสูงที่สุดอันดับหนึ่งทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเลยคือมะเร็งปอดครับ นะฮะเราคิดว่ามันจะมีปัจจัยอะไรครับในปัจจุบันที่ส่งผลทำให้คน ทั่วโลกเนี่ยเขาเกิดมะเร็งปอด เป็นอันดับหนึ่งครับการเสียชีวิตอันดับหนึ่งเลย นะฮะต้องบอกว่ามะเร็งปอดนะครับ ความรุนแรงความ aggressive การเขาเรียกว่าการลุกลามการแพร่กระจายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและพอเป็นนะครับโอกาสเสียชีวิตมันจะ สูงมากครับ ปัจจัยที่สำคัญมากๆครับ นะสำหรับมะเร็งปอดเนี่ย ถ้าย้อนไปประมาณ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องราวของ อะไรครับหลายๆคนอาจจะเดาออกนะก็คือเรื่องของ อากาศนั่นเองครับ อากาศเป็นพิษ นะหรือที่เรียกว่าฝุ่นพิษ PM 2.5 ครับซึ่งปัจจุบันนะฮะปัญหานี้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ยังแก้ไขไม่ได้นะครับยังไม่สามารถจัดการควบคุมได้โดยเฉพาะ ในตัวเมืองสังคมเมืองอย่างกรุงเทพ เชียง